ไหนใครว่า 54 แก่ แก่ตรงไหน ไม่แก่เลย ฉันยังสดใส ฉันยังร่าเริง ฉันยังแข็งแรง ฉันยังกระปรี้กระเปร่าได้เต็มที่นะคะ พาตัวเองออกมาสูดโอโซน สูดบรรยากาศข้างนอก บ่หมกมุ่นอยู่กับความคิดและกับปัญหา แล้วก็บ่เอาปัญหาของคนอื่นเข้ามาของตั๋วเก่านะคะ แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างที่มันสะสม ที่มันอยู่กับตัวเรา ที่มันกดทับ หื้อเราเครียด ทำหื้อเราบ่มีความสุขนะคะ วัยของเราเป๋นวัยนี้ เปิ้นว่าเนี่ย ยิ่งอายุมาก เรายิ่งจะต้องปล่อยวางนะคะ ความสุขจริงๆ ของคนเราแล้วนะคะ ณ สุดท้ายถ้าเราผ่านมาถึง 50 กว่าตอนนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุด มักจะบอกตั๋วเองตลอดว่าสิ่งสำคัญเนี่ย บ่ใจ้เงิน บ่ใจ้ทองละ คือสุขภาพ ถ้าสุขภาพเราดี ทุกอย่างดีและมีความสุขมาก เราอยากไปไหนเราไป เราอยากจะกินอะไรเราได้กิน เราอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนเหรอ ถ้ามีตังค์ไปเลยนะคะ เปิดโลก เปิดไอ้ประสบการณ์ของตั๋วเก่านะเจ้า สิ่งนี้แหละที่มนุษย์ ที่คนหลายๆ คนถวิลหาในยาม 50 กว่าๆ บ่ใจ้ว่า 50 กว่าๆ โอ๊ย ปวดแข้งปวดขา เดินก็บ่ได้ ขึ้นเขาก็บ่มีแฮงอี้นะเจ้า เนี่ยหันก่อ ผ่อกระเป๋าดู กระเป๋าวัย 50 เนี่ยมันใจ๊กั๋นอี้ อันนี้บ่ 50 นะเจ้า 54 จะ 55 แล้วตวยนะคะ ยิ่งสมองนี่บ่ต้องบอกเลย สมองนี่นะน่าจะสัก 25 ได้ละก้าเนี่ยค่ะ ก็พยายามดูแลตั๋วเก่านะคะ เราบ่เอาความสุขของเฮาไปแขวน แล้วก็บ่มองคนอื่นนะ โอ้ ทำไมเขาอย่างอั้นอย่างอี้นะคะ อันนั้นเราบ่เอาเรื่องของคนอื่นเข้ามานะเจ้า ความสุขของเราบ่ได้แขวนไว้กับปากจาวบ้าน ความสุขของเราบ่ได้แขวนไว้กับเพื่อนบ้านนะคะ ความสุขของเราอยู่ที่ตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้น อะหยังตี้เป๋นมลพิษ อะหยังตี้มันเป๋นพิษหื้อกับตั๋วเฮา อะหยังตี้บั่นทอนตั๋วเฮา อะหยังตี้ทำให้รอยยิ้มของเฮาหายไป ตัดออกไปค่ะ ทิ้งเขาออกไปค่ะ บางสิ่งบางอย่าง เราจำเป็นต้องตัด มันต้องตัดนะคะ ตัดเพื่อทำให้เราดีกว่า ตัดเพื่อทำให้เรามีความสุขมากกว่านะเจ้า ก็เนาะ 50 อยู่ยังไงในวัยให้สดใส จะเห็นว่าเวลาเราติดตามพวกพี่ๆ นะคะ ตี้เปิ้นอายุมากกว่าเรานะคะ 60 กว่านะ โอ้ เปิ้นแต่งตัววัยรุ่นสดใสมากนะคะ ตรงนั้นแหละคือไอดอล ตรงนั้นแหละคือกำลังใจ ตรงนั้นแหละคือแรงผลักดัน ที่จะทำให้เราเป็น ฉันต้องเป็นอย่างนั้น ฉันต้องแข็งแรง ฉันต้องมีความสุขเหมือนเขานะคะ จะต้องบ่แต่งตัวเหมือนยายเพิงอยู่บ้านนี่นะคะ บ่เอา จะอั้นบ่เอา เราต้องสดใส สดใสในแบบของเรา มีความสุขในแบบของเรา เติมพลัง เติมความสุขให้เพื่อนๆ นะคะ ส่งต่อพลังบวกค่ะ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย สายๆ วันพุธค่ะ